อุ่นไอรักจากธรรมชาติ นี่คือต้นไม้ของสหองเด้อท่านผู้ชม กะเติบใหญ่แล้วก็ออกแม่แพร่ลูกบักหลายๆน่ะเนาะ ดีใจที่สุดเลยได้แหละ มื้อนี้เนาะสหองสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งงานดองของอ้ายที่เป็นลูกป้าของสหองเนาะซึ่งว่าเพิ่นเป็นลูกของอ้ายพ่อสหองเนาะเขาเอิ้นว่าลูกป้าลูกลุงเนาะ มื้อนี้เป็นงานที่เพิ่นจัดในหนทางหน้าบ้านเลย ซึ่งหน้าบ้านของเฮือนเพิ่นเนาะก็คือกันกับหน้าบ้านของเฮือนสหองเนาะแบบงานดองเฮาสามารถเฮ็ดเอกสารหนังสือไปขอทางได้ เนื่องจากว่ามันจะมีทางซอยเป็นทางหลีกหลายเด้เฮาก็ขอเขาเจ้าหนึ่งมื้อเนาะแบบคล้ายๆเดียวกันกับดองหลายๆแหละ และเจ้าห้องได้ไปเก็บภาพบรรยากาศตอนกลางเว้นมาให้เรียบร้อยแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งภาพบรรยากาศนำกันเลยเนาะไป ท่านผู้ชมรู้บ่ว่าเครื่องดนตรีชุดนี้แม่นของไอ้มันเองเนาะ เป็นของเพิ่นซื้อมาเก็บไว้ญ้อนความมักความรักของเพิ่นเองเนาะในเสียงเพลงเพิ่นก็เลยซื้อมา เจ้าของเชื่อว่าเปิดเป็นวงดนตรีใหญ่ๆวงหนึ่งได้เลย นี่เราตั้งโต๊ะอาหารเรียงกันตามหนทางแบบนี้เลย สำหรับของกินเนาะท่านผู้ชมเนาะก็สิมีเป็นอ่าร้านร้านเขาเจ้ารับจัดงานเลี้ยงอยู่ปากเซเด้ชื่อว่าร้านแม่เกียมเนาะนี่ก็บ่แม่นสปอนเซอร์ใดๆแต่ว่าส่วนหลายเขาเจ้านิยมหนึ่งมาของแม่เกียมสองมาแม่นของสายเซเขาเจ้าสินิยมการใช้บริการเนาะเพราะว่าหนึ่งมาเลยอาหารแซ่บสองมาบริการดีเลยแหละหลักๆราคาก็ตกอยู่หัวหนึ่งเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบแล้วแต่เนาะช่วงนี้ก็เงินบาทราคาสูงแรงน่าจะขึ้นอีกแล้วแหละบ่ฮู้ว่าเท่าใดบ่ทันได้ถามแต่ว่าวังดองหมู่เฮานี่ก็ เจ็ดสิบห้าพัน ตอนดองอ้ายเจ็ดสิบเนาะมันก็ขึ้นขึ้นขึ้นไปตามเรทเงินเลย มื้อนี้เจ้าบ่าวเพิ่นแต่งหน้าแล้วบ่ ยังอีกเจ้าบ่าวยังใส่ชุดกีฬาอยู่เนาะจักหน่อยถ้าเจออยู่หน้างานพุ่นแหละเจ้าชื่อหยังก่อ
ชื่อแอมฮัง
มื้อนี้สร้างแต่งหน้าเฮาพิเศษขนาดเนาะชื่อว่าเอ็มหัง
จ้า
เบิ่งเบิ่ง
กระสือ
กระสือ แนมแนมเทิงหน้าคือแบบเรียบๆเนาะแต่ว่าเทิงหลังเพิ่น
อ๋อ
มียันหยัง
ยันหกแถวหาแถว
ผู้ ผู้ฮักผู้หลงบ่ หลงเข้าป่าแล้วแม่นเรียบร้อย
กูลงกูลงเรียบร้อย
เรียบร้อยเนาะเพิ่นแต่งหน้าได้จักหน้าแล้วมื้อนี้บ่แม่นเป็นสิบแล้วบ่
บ่ได้สร้างหยัง
คือบ่ทันเปลี่ยนเครื่องอีกแม่เจ้าบ่าวนี่ จักโมงเขาอันนั้น เออหกโมงเนาะ
จะบ่ห่างกัน
ไม่มาเหรอ
จะสร้างฐานะความฝันเฮาเอ้ย กันเลยปากเซนา
และสหองก็กลับมาเฮือนก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะฮอดโมงที่รับแขกแล้วเขาเจ้ารับแขกแม่น หกโมงหกโมงแลงนี่แหละแต่ว่าแขกจะมาแท้ๆแม่นเป็นเวลาเจ็ดโมงดังนั้นสหองต้องไปอาบน้ำสระผมแล้วมื้อนี้เป็นคอนเทนต์สุดพิเศษสหองสิมาเปิดตู้เสื้อไหมให้ท่านผู้ชมทุกคนเบิ่งว่าสหองมีเสื้อไหมหรือว่าสุดไปงานนี่จักสุดแล้วก็มีสีใดแน่ซึ่งแต่ละสุดเป็นผลงานการตัดของสหองเองและเป็นเครื่องอยู่หานของสหองเองเด้อดังนั้นสหองสิเปิดรีวิวให้เบิ่งใครอยากตัดหรือว่าอยากสั่งตัดก็สามารถสั่งสหองได้หรือว่าติดตามได้ทางเฟซของดาวพระศุกร์เนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งตู้เสื้อผ้านำกันเลยเนาะไป ดื้อๆๆว้าวนี่คือเสื้อไหมของสหองเองเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็จะมีหลากหลายสีเลยเนาะหลายสุดขนาด พับไว้นำก็มีหอยบ่เบิด แบบประมาณว่าบ่มีเสื้อสิใส่หั้นนะก็เลยว่า หอยเต็มตู้ดีดอก ข้อดีของการเป็นช่างหยิบคือสหองเองเนาะก็คือตัดเองประหยัดค่าตัดเนาะค่าแบบว่าค่ามือสร้างหั้นนะท่านผู้ชมรู้บ่ว่าค่ามือสร้างนี่ตกเท่าใด เดี๋ยวสหองจะยกตัวอย่างมาหนึ่งสุดเนาะก็คือเสื้อแบบนี้ ซึ่งก็จะมีดีเทลอยู่ที่แขน เป็นไฮไลท์ของเสื้อพื้นนี้ แล้วก็เทิงหลังก็ธรรมดาเนาะ ค่ามือสมมุติว่าเสื้อแบบนี้เริ่มต้นที่ราคา สามแสนกีบเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็จากร้านของสหองเองเนาะแต่ว่าร้านของผู้อื่นสหองก็บ่มั่นใจคือกันเพราะว่ามันก็จะมีหลายสร้างหลายเกรดหลาย หลายระดับเนาะแล้วก็ฝีมือการชำนาญหลากหลายต่างกันเลยเนาะก็ของสหองก็ถือว่ากลางๆ สามแสนนี่ก็ตกเป็นเงินบาทประมาณแปดร้อยบาทเนาะก็บ่แพงแล้วก็บ่ถือแพง ดังนั้นรับประกันฝีมือสำหรับฝีมือการตัดของอีแม่เนาะเพิ่นตัดมาได้กว่าสามสิบปีแล้วและสหองเองเป็นผู้สืบทอดก็ตัดมาได้เจ็ดปีนี้แหละเนาะสำหรับการตัดเสื้อและก็สินใครสนใจมีความอยากตัดหรือว่าอยากลองก็ทัก inbox มาได้เลยมีแค่เสื้อหรือบ่ทันมีมีสีสินแล้วแต่ว่าบ่มีสีเสื้อก็สั่งสหองได้สหองจะไปเลาะหาให้เนาะสิไปสั่งอยู่เซอยู่เวียงจันทน์มาเพื่อตัดหรือว่าเจ้ามีแพ้แล้วแต่เจ้าอยากได้เครื่องตกแต่ง accessory หรือว่าอิหยังก็ตามจะสามารถโทรมาสั่งจองได้ เนาะแต่มื้อนี้สหองบ่ฮู้ว่าสหองสิใส่เสื้อสีหยังงานก็เป็นงานกลางคืน เลือกซอยแหน่ มันเป็นข้อเสียของผู้หญิงอีหลีเด้อท่านผู้ชม คือการเครื่องเต็มตู้แต่บ่มีเครื่องจะใส่หลายคนเป็นคือสหองอยู่บ่ ปวดสีแดงตัวนี้ก็เสื้อเครื่องโตเนาะ เสื้อใส่แถบบ่ได้ใส่ สหองก็อยากบอกว่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการเป็นช่างหยิบคือสหองเองก็คือผ้าเสื้อที่ซื้อมาตัดให้ลูกค้าเนาะที่แบบว่า มันจะเหลือตอนละสิบ ยี่สิบเซนหรือว่าเหลือมาแยกมาย่อยมาแยกมาย่อยที่ลูกค้าเขาบ่เอาแล้วนะสหองกา เอามาตัดเป็นเสื้อคือตัวนี้ผ้าเหลือเพียงแต่สามสิบเซนสหองสามารถเอามาเฮ็ดเป็นเสื้อได้เลยหนึ่งโตเนาะโดยที่สหองได้ไปซื้อผ้ามุ้งนี่มาใส่เติมเฮ็ดให้เสื้อเฮามันมีความ เก๋ไก๋สไลเดอร์เพิ่มขึ้นหั้นนะแต่เสื้อที่สหองมักใส่ที่สุดก็น่าจะเป็นสีขาวเนาะเสื้อไหมนี่ขอตัวเลือกที่ดีเนาะถ้าใครอยากตัดเสื้อไหมแต่บ่ฮู้ว่าสิใส่กับสินสีหยังหรือว่าใส่มันสิเข้าโตบ่สหองแนะนำเลยเสื้อสีขาวสังเกตแม่ในตู้สหองมีแต่เสื้อสีขาวเนาะ ข้อดีของเสื้อสีขาวก็คือมันบ่เลือกสีสินเฮาใส่กับสินสีหยังหันก็งามบ่ว่าจะ mix and match กับสินสีงูดินสินสีบัวสีฟ้าสีเขียวหรือว่าสีแดงก็ตามมันเข้ากันได้ทุกสุดเนาะดังนั้นย้ำเลยว่าเคล็ดลับที่ดีสำหรับไผที่สิตัดเสื้อไหมบ่ฮู้ว่าสิตัดสีหยังในขั้นเริ่มต้นหั่นสองแนะนำเลยว่าสีขาวเด้อไปอาบน้ำแบบจริงจังก่อนบัดนี้มันสิค่ำแห้งแล้วและมาลุ้นนำกันว่าสองสิใส่เสื้อสีใดและก็แต่งหน้าออกลุคใดเนาะต้องได้แต่งหน้าเองอีกคลิปนี้ เจอกัน ตอนที่งามแล้ว เลยไป <laughs> เจ้า สุดท้ายสองกะแต่งตัวแล้วและเด้อท่านผู้ชมเด้อ และจบที่เสื้อสีขาวเห็นบอกสองบอกแล้วว่าถ้าว่า อยากแบบว่าบ่อยากเลือกสีสินนะนะให้ใส่เสื้อสีขาวให้มาใส่ของใส่เสื้อสีขาวท่านผู้ชมและใส่กับสินพื้นนี้ สินพื้นนี้เฮาใส่กับเสื้อตอนดองเอลาอยู่เวียงเนาะ แล้วแล้วเฮาสิไปเฮ็ดผมป่ะนี่ ผมบ่ทันได้แล้วว่าสิขึ้นไปเฮ็ดผมอยู่บ้านเหนือเนาะเพราะว่ามีสร้างแต่งหน้านางแอมฮังเพิ่นสิแต่งให้เพิ่นสิเฮ็ดผมให้เดี๋ยวไปก่อนมันค่ำแฮงแล้ว นี่คืออาหารเด้อเขาเสิร์ฟแล้วเรียบร้อยนี่มาฮอดเนาะงานเจ้าภาพ เดี๋ยวเอาก่อนมาเนาะ นี่คือแม่เจ้าบ่าวเนาะนี่คือ อ้ายของพ่อ เนาะผู้เฒ่านี่แม่น น้องของพ่อเฮา
เอาเด้อเพิ่นแน่
เอากอดเอิ้นแน่
ไม่ได้ไม่ได้กินข้าวเด้อ จักไปแหละบ่จัก
<laughs> โตเจ้าภาพโตเจ้าภาพ ก็เป็นงานหน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะนี่บรรยากาศอยู่ใน แขกคนเหลือมาแล้วเสิร์ชทางในเด้อ นี่ สบายดีเพิ่นติล่ะ ขอบใจเด้อแล้วก็เสิร์ชเข้าไปในเออแนวนั้นหับแขกเด้อ นี่เอ็มพีเนาะมื้อนี้งามขนาดเลย สบายดีท่านผู้ชมให้แน่ น่า และนี่คือเจ้าเจ้าภาพเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะมาเบิ่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่พามาเบิ่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวสบายดีแน่ สบายดี เออเนาะไอ้ตุ้ยเป็นมือสั้นวันดีของเพิ่นมือมือของเพิ่นมือนี่ <laughs> แล้วก็เจ้าภาพอยู่นี่ แล้วก็อีพ่อเนาะเพิ่นก็ตัดเครื่องใส่เอง สุดสังเกตบ่ท่านผู้ชมสีเดียวกันกับแม่เจ้าของเนาะสีเดียวกันเลย ซึ่งทางหน้าก็จะมีแขกกำลังเดินทางมาเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ เห็นบ่มาเขาจะมาเป็นกลุ่มเป็นหมู่ส่วนกันมาครบโต๊ะแล้วก็จึงมา เจ้าภาพสองฝั่งสองภาคเนาะผู้ใดแม่เจ้าภาพแม่เพิ่นเสื้อเหลืองบ่โอ้หันเนาะแม่แม่เจ้าสาวแม่นเสื้อสีเหลืองนี่
เป็นเมียนายบ้านจอมควันจงเข้าใจ น้องจงเฮ็ดใจใหญ่ใจกว้างคือแม่น้ำโขงคนลอแค่แลงอแงหน้าบูดเหมือนก็จากหน่อยสาวบ้านเขาสิมองสิมนมองต่อหน้าทีเป็นเมียนายบ้านยิ้มหวานบานเว้ามวนมวนผู้เสียสละประกอบส่วนจงส่วนหน้าที่สามีผู้จักแยกใจแยกผิดชั่วดีผู้หน้าที่ของสามีคือหับใสประชาชนเป็นนายบ้านบางวันจนหัวปักลงเลิกเวียกพื้นฐาน
จนกลับมาเฮือนเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยเด้อท่านผู้ชมเพราะว่าสองเอากล่องไปให้น้องถ่ายรูปน้องมื้อนี้แล้วก็ถ่ายวิดีโอในงาน และงานดองนี่ก็ถือว่าเป็นงานดองน้อยๆเนาะที่อบอุ่นเชิญเจ้าภาพสองฝั่งสองฝ่ายแบบว่าพี่น้องเจ้าพี่น้องข่อยแล้วก็สองแถวเนาะสองแถวความหมายคือสองภาคทางทางซ้ายในเมืองนี่นะมันจะมีเขาเอิ้นว่าสองแถวเนาะเขาจะเอิ้นสองแถวเฮือนประชาชนที่อยู่ตามซอยซอยซอยแต่เฮือนสองไปฮอดบ้านเหนือแต่บ้านเหนือฮอดบ้านใต้หั้นนะเขาเอิ้นว่าสองแถวเอออ่าและสำหรับมื้อนี้เนาะเป็นจั่งใดสำหรับการใส่เสื้อผ้าไผสิไปงานแต่งงานดองเนาะยังซอกหาร้านตัดเครื่องบ่เห็นก็อย่าลืมติดต่อสองมาได้เนาะในเฟซของดาวพสุกและไวๆนี้ในสองของสองสิมีคอนเทนต์หนึ่งที่น่าพิเศษน่าติดตามสำหรับคนที่ตั้งใจอยากเรียนหยิบอยากตัดเครื่องเป็นหรือว่าอยากรู้เกี่ยวกับผ้าไหมเครื่องลาวสองนี่แหละสิเป็นคน บอกว่ามีหยังแหน่เฮ็ดจั่งใดสิมาไขความลับทุกอย่าง Secret of Swing โอ้อืมเนาะแล้วมื้อนี้เจ้าของขอโตวอนุญาต แล้วมื้อนี้เจ้าของขออนุญาตไปอาบน้ำอาบอีกบาดหนึ่งก่อน แล้วก็ล้างหน้าถูแข้วเข้านอนกันเด้อเพราะว่ามื้ออื่นมีเวียกประจำอีก แถมมื้ออื่นเป็นพิธีการส่งเขยเออ งานนี้ เพราะว่าทางเบื้องเมียเพิ่นก็เป็นคนลาว ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็เฮ็ดตามฮีตตามคองของประเทศลาวก็คือการส่งเขยสำหรับฮีตของคนเวียด หรือว่าคนที่มีเชื้อสายเวียดนามเนาะก็คืออ่าการรับไผเออทางทางสมมุติว่าฮีตของเวียดต้องแม่นเอาเอาลูกไผ่มาอยู่นำนำเอาลูกไผ่มาอยู่นำย่าเนาะแต่ว่าฮีตของคนลาวนี่ต้องเอาลูกเขยไปอยู่นำแม่เฒ่าเออนั่นแหละ คือฮีตคือคองก็เป็นอีกหนึ่งความรู้ที่หลายคนยังบ่ฮู้แล้วเจ้าของมาแชร์ให้ฮู้เนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอีหลีแล้วบ๊ายบายฝันดีนะทุกคนเจอกันใหม่วิดีโอหน้าบ๊ายบายอืมบ่ทันได้เมาเด้อ